อนุเคราะห์ครับผมอ่ามาซอยซอยซื้อเนื้อครับอนุเคราะห์ไปไปไปข้างในนะแม็ก นี่ครับเฮียแม็กครับผมไม่พูดมากครับไม่ไม่ไม่พูดพูดไม่พูดมากครับผมพูดมากเจ็บคอครับผมเฮียแม็กครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งของครับ อ่าไปแล้วครับอ่า อ่าเดี๋ยวไปไปขอขออนุญาตไปทำธุระแป๊บนึงครับเนาะ ไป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 ซอยเพิ่นนะครับ เดี๋ยวไปส่งเนื้อ แวบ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  อ่า โอ้ทุลักทุเลนครับผม อ่าเดินสายครับผมวันนี้เดินสายเดินของโอ้ไม่ใช่ส่งของครับผม อ่าเวบ โอ้โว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 ้ อ่า มาทำงานให้ลูกพี่ครับลูกพี่ลูกพี่มาสั่งงานมื้อนี้ ก็จะไปส่งของเอาไปส่งเนื้อครับผมไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ไปส่งของนะไปส่งเนื้อครับผม อ่า ป๊บแป๊บป๊บแป๊บป๊บแป๊บ อ่า ขออนุญาตทำธุระแป๊บนึงนะครับผมก่อนจะไปส่งของไม่ใช่ไปเดินของไม่ใช่ไปไปส่งเนื้อครับผม
อ่ามึงมือหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคครับนี่นี่นี่แปะครับนะไม่ต้องไปพูดมากเก็บคอครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งเนื้อก่อนนะครับเนาะหนึ่งพันบาทไม่พูดมากเก็บคอครับผม ขอเดี๋ยวไปส่งเนื้อครับเดี๋ยวทำธุระเพิ่นเนาะ โอ้มาเพิ่นก็ซอยซื้อเนื้อหาลอยไปแดงกระจงครับเนื้อคุ้ยมีอยู่หาลอยไปก็ซื้อนั่นแหละครับนำใจแล้วครับโอเคโอ้น้ำตาจะไหลครับผมเดี๋ยวขออย่าทำธุระส่งเนื้อก่อน อ่า ก่อนเรากลับไปครับผม อ่าแวบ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  อ่าพี่กับพระดองยางครับผมผู้ซอยผู้ซอยอีหยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วผมไปถามเพิ่นไปก่อน ผู้ซอยผู้ซอยอ้อยผู้ซอยอ้อยไปดองยางครับผม ผมจะถ่ายวิดีโอไว้เลยครับเนาะ